อุ้ย คนตกน้ำ
โอ้ตกน้ำ
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันตอนเช้าๆนะคะ วันนี้เรามาตกปลากระพงที่วังน้องเล็กกัน บ่อน้องเล็กนะคะ ดูพี่เก๋กำลัง ทำ อุปกรณ์เบ็ดอยู่ ทำอะไรคะคุณ
โอ้เบ็ดไม่
เตรียมอุปกรณ์ วันนี้เราไม่ได้มาตกนะคะ เรามาลุ้น เรามาเป็นกองเชียร์ เป็นยังไงคะคุณวันนี้
ไม่รู้
<laughs>
จะมู
คิดว่ายังไงคะ
จะมูหรือจะ
<laughs>
จะเจอปลารับแขกอีกไหม
อืม ก็พูดเปรยๆว่าประมาณว่าทำใจนะคุณ <laughs> จะรอดหรือจะแห้ว ก็ไปลุ้นกันนะคะ นี่คุณชายเขากำลังเตรียม
อ่าต้องรอ
อุปกรณ์กันอยู่เนาะ ก็เขาให้ลงเบ็ดได้ประมาณเจ็ดโมงใช่ไหมคะ
อืม
อ่า โอเค ระหว่างนี้ก็ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงจะเจ็ดโมงแล้วล่ะค่ะ เตรียมอุปกรณ์เล็กน้อย ไป เดี๋ยวค่อยไปลุ้นด้วยกันนะครับ รู้สึกเหมือนจะน้ำลง นะคะทุกคน เราอยู่ ข้างๆประตูน้ำนู่นประตูน้ำอยู่ตรงนี้ นะ อุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว โยนกุ้งสดได้ใช่ไหม
อืม
อ่ะ อืมกองเชียร์ด้วยหนูข้างไอ้ ห้ามกวนนะ <laughs> ห้ามกวนนะ นี่ได้กุ้งสดมา เหยื่อของเราเป็นกุ้งสดนะครับ ได้เวลาแล้ว จุ๋ม รอค่ะ นู่นทุ่นอยู่นู่น ทุ่นอยู่พูน วันนี้นางลงสองคันนะคะ นางมีรอยทุ่นไว้คันหนึ่งแล้วก็ ตีเหยื่อปลอม มาลุ่นมาลุ่น แดดเริ่มมาแล้ว แดดเริ่มมาแล้ว อุ้ยได้แล้ว พี่ตาอยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ เอาไหม อู้ เรียบร้อยครับ
อืมลืมไปเอา
ระวังระวัง
gripper มา มันมีสามทาง
เฮ้ยเผลอเผลอ กำลังสิรับแล้ว อู้ ไอ้ยะ ยังไงคุณ โอ้โห เมื่อกี้ยังไง คุณเผลออยู่ใช่ไหม
เลยก็
<laughs> เป็นไงมันกินยังไง
กินเงียบๆอืม
เหรอกำลังมือเลยใช่ไหมเมื่อกี้ อู้นี่ไง โอเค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 
แต่โอเค
ไซส์ใหญ่อยู่นะ
อืม
อืมอ่ะ เรียบร้อย <laughs>
โอ้ย
หลังจากที่เรานั่งหลับมาสักพักหนึ่งใหญ่ๆใช่หรือไม่ โอ้โห กว่าจะเจอ นี่เมื่อกี้ถ้าไม่นี่ปุ๊บเขาหลับแล้วนะเนี่ย <laughs> เขาหลับแล้วเนี่ย นี่มันกินสีนี้มันชอบสีทอง ระยิบระยับเลยนี่ หนูเรามีวัตถุดิบไปทำกับข้าวแล้วนะทุกคน เฮ็ดยังกินดีนอ <laughs> อันกินเหรอ อุ้ย ลุ้นกันนางต่อ ตอนนี้ทุ่นเรายังไม่ทำงานเลย เมื่อกี้มีปูดึงไปกินกุ้งเราไปตัวหนึ่ง มาแล้ว
เนาะ
มาแล้ว มาแล้ว ตัวที่สองมาแล้วค่ะ ตัวที่สองของเรา เฮ้ย แรงดีว่ะ
นี่ไหนวะ
แรงดีซะด้วยนะเนี่ย
โอ้
มาแล้ว มาแล้ว ตัวที่สองของเราจ้า มันก็ยังกินปลายางเหมือนเดิมเนาะ โอเคเนาะ เออ
พอดี
ตัวทุ่นยังไม่ทำงานเลยตอนนี้ ปลายางทำงานไปก่อนแล้วสองตัว
โอ้ตกน้ำโอ้
โอ้ยโอ้ยตกน้ำโอ้ยโอ้ยตกน้ำโอ้ยโอ้ยตกน้ำ
คนตกน้ำ
โอ้ยตกน้ำ
<laughs> ว้าย
โอ้ย
ยังไงขาแพงเลยเหรอ เดี่ยงเลย
ตกน้ำ
<laughs> เดี่ยงเลย <laughs> เล่นน้ำ
ตกน้ำ
<laughs> ตัวที่สาม ถึงกระเดี้ยงเลย
โอ้โห ฮะ
ไป โอ้ จะหลับแล้วนะ อย่าปล่อยปลาอีกนะ ปล่อยปลารอบนี้ร้องไห้กลับบ้านเลย มันกินอะไรสีเขียวๆเนี่ยเหรอ
ปลามันโฉบนี่มา
อืมโอ้ตัวที่สามมาไวเค็มเร็ว เค็มเร็วเค็มไว ยกดิยกดิ โอ้แป๊บนึง
อาจจะรอด
อืม
อาจจะขุดเจอ อีกรอบ อืมโอ้ย
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว เงียบจังเลย หลังจากทุ่นไม่ทำงานเลย ดูดิ อยู่จังไหนก็อยู่จังสั้น ลอยอ่องลองอ่องลอง เมื่อเช้านี่ตอดอยู่เทื่อนึงแล้วก็หลุด เป็นที่น่าเสียดายมาก แล้วก็เงียบไปเลยทุ่น ไม่ทำงานต่อ อีกจักตั้งนึง เชียร์เชียร์เชียร์ เชียร์เชียร์เชียร์ <laughs> เป็นวายอยู่ผู้เดียวแล้วพี่น้อง โอ้ยเสียดาย ตัวแรกห่วงหลุด ไปทั้งปลาทั้งห่วงเลยพี่น้อง ตกปลามาปล่อย เหลือปลาแค่สองตัว
อะไรดึง
อุ้ย อุ้ย ไหนวะไหนวะ เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง โอ้ย โอเคละ อุ๊บ
โอ้ทุนไปไหนวะ
โอ้ มันหาย
เออ
<laughs> มาแบบเพลออีกแล้ว โอ้โห
อย่าสัตว์มันหด
นี่นี่นี่ทุนทำงานแล้ว <laughs> อี ตัวที่สี่
ทุนมันหายไปไหนวะ
โอ้ทุนทำงานแล้ว ตัวแรกของทุนเลยนะนี่กุ้งสด เออ ถ้าไม่หายไปตัวหนึ่งถ้าห่วงไม่หลุดนะ ได้สี่ตัวเลยวันเนี้ย นี่ตัวที่สี่แล้วเนี่ย ห่วงดันไปหลุดเฉยเลย ไปสาม อืม แดดก็ฮ้อนแล้วพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายสองโมงครึ่งแล้วนะคะ สิกลับกันแล้วล่ะจ้า มันเงียบๆสักพักหนึ่งแล้วนะ เงียบๆแล้วเดี๋ยวกำลังเก็บของนะคะ เราจะกลับกันแล้ว เดี๋ยวมาดูผลงานพี่เก๋กันค่ะวันนี้ ว่า ทั้งหมดเราจะเหลือ ปลากี่ตัวหลังจากที่เรา ตกได้แล้วเราไปคล้องกับห่วง ปลาหลุดจ้า เศร้าเลยเมื่อเช้านะคะ แต้มแรกตกได้ปุ๊บเอาไปคล้องห่วง ปลาหลุด ห่วงก็หลุดหายไปเลยนะทุกคน ห่วงก็หายไปเลย ไปเดี๋ยวมาดูว่าพี่เก๋เขาเหลือกี่แต้มทั้งหมดเขาตกได้สี่ตัวเนาะ ก็หลุดไปตัวหนึ่งก็จะเหลืออยู่สามตัว สามแต้ม ไปดูกัน ไปดูผลงานพี่เก๋กันค่ะ อ่ะเอาผลงานมาให้ดูหน่อยสิคะ
โอ้ยเกือบ เกือบเป็นแห้วแล้ว
<laughs> เศร้าเลยใช่ไหมเมื่อเช้า ปลาหายไปตัวหนึ่งเศร้าเลยใช่ไหม
ไปทั้งห่วง
จริงๆถ้าไม่หายนะได้สี่ตัวเลยทุกคน เสียดายนี่ ผลงานของพี่เก๋ วันนี้นะคะ สมกับที่ลากกันตื่นตั้งแต่ตีห้าเนาะ
อืม
<laughs> พี่น้องวันนี้วันอาทิตย์ว่าสินอนตื่นสวยๆเพิ่นลากมาตั้งแต่ตีห้า ก็เลยมาน้ำเพิ่น นี่แหละค่ะไป วันนี้เป็นไง
อ๋อได้อยู่
โอเคไหม ถือว่าโอเคไหมคะผ่านไหม
อ่านอยู่ครับ
<laughs>
พอขุดได้ ไม่ได้หลุด
ไป พี่เก๋จบคลิปให้หน่อยวันนี้ จบคลิปให้หน่อยค่ะ
อะไร
<laughs> พูดจบคลิปให้หน่อย
เอาละครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฮักแฮง สไตล์ เราจะขุดไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่เก๋จะพาไปตกจะพาที่เดิมหรือเปล่าหรือจะไปที่ไหนเนาะ
จน ยังไม่ทราบ
เออก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนค่ะ
หรืออาจจะ วิธีอื่นทำกับพงกับข้าว
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูกับข้าวอะไรกันดี ไปไป กลับกันแล้วค่ะ
มีด้วยนะมึง
ส่วนถ้าอีกตัวหนึ่งไม่หายนะ ห่วงก็หลุดนะ สี่ตัว อืมบ่มาเสียดาย บ่มาก็เสียดาย อือ สี่ตัวจ้า